คุณเคยคิดไหมคะว่าคุณกำลังใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นอยู่ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับอิ่มอุ่นคนพูดไปเรื่อยนะคะ วันนี้เนี่ยหลังจากที่เรากลับมาจากโรงพยาบาลใช่ไหม สิ่งที่เราได้กลับมาเนี่ยก็คือแง่คิด หลายๆอย่างเลย แบบเราก็ได้เห็นคนเจ็บคนป่วยใช่ไหม คือเราเป็นคนเซนซิทีฟแหละ เราคิดว่าหลายๆคนก็คงมีความรู้สึกเซนซิทีฟอะไรแบบนี้เหมือนกัน คือ พอเรากลับมาเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่า ทุกคนน่าจะเคยได้ยินอะแบบประโยคที่เขาบอกว่า เวลาที่เราเจ็บ มันไม่มีใครเจ็บแทนเรา เราคือคนที่เจ็บ คือคนที่รู้สึกว่าเราจะได้ยินประโยคนี้จากปันปันสุทัศตา ถ้าจำไม่ผิดนะ ตอนแรกเราก็แบบ รู้สึกว่า น่าสนใจนะกับประโยคที่เขาพูดมา แล้วก็แต่พอวันเนี้ยเราแบบ พาแม่ไปหาหมอ แล้วแบบกลับมาอะไรเงี้ย มันรู้สึกเหมือนแบบเราอะได้แง่คิดกลับมาด้วย แบบว่า มันก็จริงอะแบบ มันยังไม่สายนะทุกคน กับการที่เราจะเริ่มต้น รักตัวเอง จริงๆแล้วเราอะอาจจะใช้ชีวิตที่ผ่านมาเพื่อคนอื่นอยู่ก็ได้ ไม่ว่าเรากำลังทำให้คนอื่นมีความสุข เรากำลังดิ้นรนต่อสู้หรือทำอะไรเพื่อใครอยู่ก็แล้วแต่ อันนั้นเป็นสิ่งที่ดีค่ะ เราไม่ได้บอกว่า ให้คุณเลิกทำ คือคุณทำต่อไป แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะบอกคุณ มันเป็นการเตือนสติตัวเองด้วยอ่ะ อันนี้คือเราเตือนสติตัวเองด้วยนะ เราไม่ได้ต้องการพูดเพื่อให้ทุกคนอ่ะคล้อยตามเรา แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราเห็นมา แล้วเราก็รู้สึกว่า มันก็จริงอย่างที่เขาพูดจริงๆอ่ะว่าอ่ะ เวลาที่ เรารู้สึกอะไรก็แล้วแต่ ตั้งแต่เด็กจนโตเลย ตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ย เราก็ถูกปลูกฝังใช่ไหมว่าจะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างนี้ พ่อแม่พี่น้องก็จะปลูกฝังเอาสิ่งต่างๆใส่หัวเรา ซึ่งเราคือเด็กคนนึงมันก็เหมือนผ้าขาวอะค่ะ ที่ไม่รู้ว่าอ่ะจะต้องเดินอะไรยังไง แต่ว่าพอมีคนมายัดข้อมูลใส่หัวเราเงี้ย เราก็จะทำตามโดยอัตโนมัติ แต่พอเราโตขึ้นเนี่ย เราก็เริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองมากขึ้น ถูกไหม แล้วแบบ เราก็แค่มานึกว่าอ่ะตอนที่เรามีความสุข เราไม่อยากจะพูดถึงว่าตอนที่เรามีความทุกข์ คือเราจะยกตัวอย่างทั้งความสุขและความทุกข์ ความทรมาน หรือสิ่งที่พบเจอมา เพราะว่าท้ายที่สุดอะคนที่อยู่กับเราจริงๆอะมันคือตัวเราจริงๆนะทุกคน แบบเมื่อวานเนี้ยเราเองอะเราก็มองแม่เรา เอาจริงๆนะคือหดหู่ใจนิดนึงแบบ วันนี้เรามีโอกาสได้ดูแลเขา เขาไม่ได้เป็นอะไรมากแต่ว่าถ้าวันหนึ่งอะเขาไม่ได้อยู่กับเราแล้วอะ คือ เราเองเนี่ยเราเป็นลูกในฐานะลูกอะเราก็คงทำได้เท่าที่เราทำได้อะค่ะทุกคนแบบ ดูแลเขาหรือ คอยอยู่ข้างๆเขาแต่เราก็ทำได้ แบบจะพูดว่ายังไงดีคือมันไม่มีใครอยู่กับเรา หรืออยู่กับแม่เราอย่างเงี้ย ว่าจะเป็นตัวเราเองด้วยวันหนึ่งเราก็ต้องตายถูกไหม คือทุกคนอะมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายอยู่แล้ว เราแค่รู้สึกปลงๆนิดนึงว่าแบบวันหนึ่งอะเราเองเราก็คงจะต้องมาอยู่ในจุดที่แบบต้องมาพบหมอบ่อยๆ ต้องมาเจาะน้ำเกลือต้องมาโรงพยาบาลต้องมารักษานู่นนี่นั่น ซึ่งเอาจริงนะทุกคนมันทรมานนะคะ ขนาดเราเนี่ยมองด้วยตาเปล่าอะอันนี้ไม่ได้มองแค่แม่ตัวเองนะมองเคสอื่นๆที่เราแบบเห็นเขาแบบผ่านไปผ่านมาเงี้ยเราก็ยังรู้สึกเลยว่า เราขนาดเราอะไม่ได้เป็นตัวเขาอะเรายังรู้สึกว่า